พี่ๆวันนี้นะคะทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ อี พี หก อ่ะ ถามน้องๆก่อนว่ารู้สึกไงบ้างคะ อี พี หก ตอนนี้ขึ้นเทรนไปอันดับสองแล้ว
ทำไมพี่ชีตัดจบแบบนี้อ่ะ
โอ้วันนี้ขึ้นปูดไปสองเลย
เอ้า
<chuckles>
แกโบยอีกแล้วนะ มันเป็นฟีล
เออ
น้อยอ่ะ
น่ารัก มันน่ารัก มันน่ารัก
<chuckles> มันอยากดูต่ออ่ะมัน
งั้นเอางี้ Enjoy มาหาพี่ชีที่ห้องตัดได้เลย พี่จูนพี่ Enjoy มาหาพี่ชีที่ห้องตัดได้
อยู่ไหน ได้เดี๋ยวไป
อ่ะเอนจอย
เลย
อยู่ไหนจ๊ะ
เริ่ม
เริ่มเลย แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันได้เลย อ่ะ อี พี นี้
<chuckles>
ชอบซีนไหน
อ่ะเอนจอยก่อนเอนจอยชอบซีนไหน
ชอบอ่ะ หนูเดี๋ยวนะมีเซนห้องทำงาน
ส่วนตัว ส่วนตัวขอแชร์ก่อน นี่ชอบซีนนมที่สุด นี่ว่าน่ารักมาก ในการแบบว่า
ซีนไหนนะคะ
ซีนกินนม
กินนม
คือเขาอะ คือคุณลินอะ เขาไม่ชอบกินนมถูกไหม
อ่า
แต่คือเป็นฟีลแบบว่าจะเอาให้
อืม
เจ้าหมาเด็ก แล้วเจ้าหมาที่ <coughs> จังหวะที่กินแล้วนมหกคือน่ารักมาก
อื ม
จริงค่ะหนูชอบวันนี้หนูชอบซีนที่หนูตีก้นตีก้นตีก้นพี่จูน <chuckles>
แล้วแบบว่าดังเปรี้ย
ใช่น่ารักอ่ะแต่ว่าตอนตอนถ่ายจริงก็เสียงดังนะ
อืม
<chuckles> แบบเปี๊ยะ <chuckles> แบบก้นพี่จูนแน่นเวอร์
ก็เขา เขาสควอตทุกวัน
จริง ชอบมากเป็นซีนที่น่ารักมากๆอ่ะแบบมันมันหมั่นเขี้ยวอ่ะยิ่งดูยิ่งหมั่นเขี้ยวอะ <chuckles>
เออ พี่จูนล่ะ พี่จูนล่ะ
จูนชอบซีนแป๊บนึงนะขอนึกก่อนชอบซีนที่ตอนที่ enjoy ตอนที่อยู่บนเตียงอะค่ะตอนที่เปิดหัวมาตอนแรกเลยอะที่เขามาปลุกแล้วก็ชวนไปแบบคุณลินไปนี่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 ไหมคะ
บนโต๊ะทำงาน อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อตอนอยู่ที่เตียงนอนแล้วก็แบบ
พี่จูน
เขามาพูดอะไรไม่รู้แล้วก็แบบเขินแล้วก็หมุดอยู่ตรงผ้าห่มตรงนั้นอะ
พี่จูนเอางี้นะ
ดูแบบดูแล้วแบบเออน่ารักดีค่ะ
ขอแล้วว่าให้เปลี่ยนรูปดิส
ใช่
ยังไม่เปลี่ยนเลย
<laughs> เฮ้ยทำไมเอนจอยไม่เห็นได้เปลี่ยนเลยทำไมบอกแค่จูนคนเดียวอ่ะ
ก็หน้าแกมันสงสัยใส่ฉัน
เอนจอย แต่น่าจะสงสัยแต่หน้าหน้าเอนจอยอ่ะเหมือนเป็นแอดมินอ่ะ <chuckles> รูป
<chuckles>
display จอยอ่ะ
มันน่ารัก น่ารัก เอางี้ไหม เอางี้ไหม
เออก็น่ารักจริง
วันนี้ วันนี้เดี๋ยวเราแบบว่าชวนแฟนๆขึ้นมาคุยเลยไหม
จ้ะ
เอาจริงอยากเมามอยแล้วอะ
ได้เลยค่ะ
เนาะ
ได
พี่แอด้มินมาเลย ใครดีนะ ใครอยากมาคุยกับพวกเราบ้าง
มาเลยค่ะ
ใคร ใครคือผู้โชคดี
สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้แบบ
ตอนนี้หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
หนึ่งพันห้าแล้ว
หนึ่งพันหก หก แล้ว หนึ่งพันหก แล้ว
โอ้
สวัสดีนะคะพี่
ไวมาก
ๆ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเอาลูกใจเย็นๆนะคะ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอยากพูดอะไรถึงพวกเราบ้างไหมคะ
หนู
หรืออยากถามหรืออยากอะไรใดๆได้หมดเลย
โอ้ยหนูใจเต้นมากโอ้ย
<chuckles> ใจเย็น ๆ นะคะ
สวัสดี ให้พูดชื่ออ่านว่าอะไร
ชื่ออะไรคะ
เอ่ย
ชื่อเม่ค่ะเมเม่ค่ะ
พี่
เมเม่สวัสดีค่ะคุณเมเม่
เมเม่ สวัสดีค่ะพี่เมเม่
สวัสดีค่ะเนเน่
เป็นน้องค่ะเป็นน้อง
เนเน่
โอ้ยเป็นน้อง แต่
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆพวกเราอายุสิบสี่เองนะ
อืม
แต่น้องเด็กกว่า
โอ้ย
น้อง สิบสาม น้องบอก <chuckles>
อ๋อโอเค มีอะไรอยากคุยกับพวกเราไหมคะ
เออ ก็
<laughs>
ชอบมากเลยค่ะจะร้องแม่
เฮ้ย เธ
<laughs>
เออคือตอนนี้ก็
อจังหวะ จังหวะเรียกแม่เมื่อกี้เหมือน enjoy มาก
ไม่มี
ใช่ คุณลิ
เอ็นดูอะเออ
น
แต่พรุ่งนี้หนูจะเอาไปอวดเพื่อนที่โรงเรียน
<chuckles>
เก่งมาก
<laughs>
เอาไปอวดเพื่อนทั้งโรงเรียนนะว่าเมื่อวันว่าเมื่อคืนนี้ฉันได้คุยกับพี่
เอ็นดูอะ มีอะไรจะบอกกับพวกเราไหมคะ
พี่เอ็นเออพี่เอนจอยพี่จูนด้วย
เออ เออชอบมากเลยค่ะแบบว่าแบบว่าหนูเริ่มกลับมาดู จี แอล แล้วก็แบบเริ่มกลับมาดูซีรีส์ไทยแล้วปักไม่กี่ด้อมแล้วหนูปักเมนพี่จูนหนูกลับมาตามเอ่อนักแสดงไทยเพราะหนูตาม Enjoy จูนค่ะ
อืม
โอ้ยขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
นะคะ
มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ดูซีรีส์ให้สนุกนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยเนเน
เออ่
แล้วก็
Good night ค่ะ
แล้วก็ขอให้พี่เอนจอยพี่จูนเป็นความสุขของหนูตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ
ขอบคุณค่
้
ความสุขมากมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ Good night ค่ะ
Good night ค่ะ
Good night ค่ะ
แกเอาจริงเอ็นดูบ้าเอ็นดูบ้าทุกคนแบบ
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ โอ้
แม่
ว่า
เรียกแม่
เหมือนกันเลยอ่ะแอดมินคนต่อไปได้เลย
<chuckles>
เหมือนหนูตอนหนูเรียก "คุณลิน"
สุดเอ้ยจูนจูนเขาแบบว่ากดหัวใจฉ่ำมาก
<chuckles> <chuckles>
<laughs> ก็มันโดนใจอ่ะ
มันโดนใจสวัสดีค่ะ
<chuckles> เออสวัสดีค่ะลูน่าลอส
โอ้ยมีอะไรอยากคุยกับพวกเราทุกคนไหมคะคุณลูน่ารอส
อาสวัสดีค่ะ
ก็น่ารักกันหมดเลยค่ะทั้งคู่ เป็นซีรีส์ที่
ขอบคุณค่ะ
ดีมากค่ะเขินยิ่งดูยิ่งเขินจิกหมอนขาดไปหมดแล้วค่ะ
อี พีนี้ชอบซีนไหนคะ
<chuckles>
ชอบซีนบนเตียงค่ะโอ้ยซีนที่อ้อนกันบนเตียงค่ะน่ารัก
<laughs>
อ๋
อ่า
อ มีอะไรอยากพูดกับพี่ Enjoy พี่จูนไหมคะ
ก็ทั้งสองคนเก่งมากเลยนะคะก็ขอให้แมสไปมากๆกว่านี้เรื่อยๆเลยค่ะ
โอ๊ยขอบคุณค่
โอ้ยขอบคุณนะค
ว้าวขอบคุณ
ะ
ะ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
แล้วก็ ยังไงพรุ่งนี้เจอกันนะคะ Enjoy
อุ้ย
โอ๊ย ขอบคุณค่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะตามไปถ่ายรูปให้
เจอกันนะค
ฝาก
นะคะ
ะ
enjoy ด้วยนะคะ
ฝาก Enjoy ด้วยนะคะ
เจอกันนะคะ
ได้ค่ะถ้ามีโอกาสจะเจอกันค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
มา Final อี
ขอบคุณค่
พี นะ
ได้ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้ยดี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 ใจอ่ะ ได้คุยกับแฟนๆด้วย
อ่า
คนต่อไปมาเลยครับพี่แอดมิน
จริง
แต่วันนี้หนูสงสารพระพายอะ คุณพระพายอะ
น่าสงสารเนาะ
อืม แบบว่าเขาก็ดู หนูก็เพิ่งมาเข้าใจแบบเหตุผลของคุณ คุณคีรี
เนาะเอ็นดูมาก
อืม
วันนี้
จริง
วันนี้ขออนุญาตพี่ๆนะคะ ว่าวันนี้พอดีว่าอยากคุยกับหลายๆคนอาจจะแต่ละคนอาจจะไม่ได้แบบว่ามีเวลาขนาดนั้นนะไม่ว่ากันนะ
เดี๋ยวไว้มาคุยด้วยกันใหม่
สวัสดีค่ะคุณสายรับถั่วน้อย
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยน่ารักอะ ดิสเพลย์ น่ารักมาก
มีอะไรอยากคุยกับพวกเราไหมคะ
โอ้ตื่นเต้น เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงนะคะ
ได้เลย
<laughs>
อืม
ทำใจไม่ให้รักพวกหนูน่ะส
เอิอ
โอ้อันนี้รักอยู่แล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะ
เออ
คือคือเอาจริงๆก็คือขอบคุณอ่าทีมงานทุกคนเลยนะคะที่ทำผลงานได้ออกมาดีมากๆเลยแล้วก
enjoy เบาๆนะ enjoy
โอ้ยขอบคุณค่ะ
็ ขอบคุณพี่จูนแล้วก็ Enjoy ด้วยนะคะที่เป็นคุณลินแล้วก็เข็มได้ดีมาก
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ๆก็คือรักรักรักนะคะ
อ๋อ
Love
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะรัก
you ค่
ค่ะ
เหมือนกันนะคะ
ะ I love you
มีหมดหรือยังคะ
ค่ะหมดแล้วค่ะตื่นเต้นอยู่ค่ะไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs>
<laughs> เอ็นดู
อย่าลืมพรุ่งนี้อย่าลืมไปอวดเพื่อนนะ
อะ
โอ้สั่นหมดแล้วค่ะตอน
<laughs>
ใช
นี้
่
<laughs> ขอบคุณนะค
<laughs>
ขอบคุณ
ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบา
สวัสดี
ย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
Good night ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครอยากพูดคุยกับพวกเรานะคะ สามารถส่งคำขอมาได้เลยนะ
ใช่
ได้แล้ว
ใช่
ขณะนี้กี่คนแล้วนะ
ตอนพี่จูนตอนพี่จูนดุคุณคิริโคตรเท่อะ
จ๋า
เนาะ
ตอนคุณลินดุอะอืม
อุ๊ยจริงเหรอ
แบบ
จริงตอนนั้นคือ
อ่าประโยคแรกคือ คุณมันผู้ชายสารเลวสองคือ
ไอ้ลูกแง
ไอ้ลูกแง่สามคือ
<chuckles>
อะไรอีกจำไม่ได้อะ
สวัสดีค่ะอยากเป็นหมาเด็กของพี่สาวคนสว
แต่มันอะ สวัสดีค่
เออสวัส
ย
ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ <chuckles> สวัสดีค่ะ
<chuckles> ขำใส่ก่อนอันดับแรก <chuckles>
เพราะว่า จะไม่คิด ว่า จะได้พูดอะค่ะ <chuckles>
ทำอะไรอยู่คะดูจบแล้วเป็นไงบ้าง
อ๋อนี่น้องกำลังได้พูดอยู่ค่ะ <chuckles> เอ็นดู
จบแล้วกำลังนั่งเมาท์กับแฟนอยู่เลยค่ะว่าแบบเขิน
ว้า
เอ้ยเป็นไงบ้างคะชอบไหม
โอ้ ยเป็นยังไงบ้างคะ
ชอบชอบมากค่ะ ตอนแรก ตอนแรกดูคนเดียว แล้วก็แบบชวนแฟนมาดูด้วยกันว่าแบบ "อุ๊ย เธอเรื่องนี้เขาว่ามันได้ว่ะ" อะไรอย่างเงี้ย แล้วแฟนก็ ทุกวันนี้ก็คือดูด้วย
<chuckles>
อ่า
กัน แล้วก็แบบ จิกหมอน จิกหมอนด้วยกันน่ะค่ะ
น่ารักมากอันนี้ประโยชน์บอกอวดสุดๆฝาก
<chuckles> อ๋อ
จริง
สวัสดีแฟนด้วยนะค
<chuckles> ก็
<chuckles>
ก็ต้อง
ะ
ก็ต้อง ก็ต้องขิงแข่งกับเอนจอยอะค่ะ เพราะว่าเห็นขิงพี่จูนบ่อยมาก
เอ
<chuckles>
<laughs>
อเอาส
แล้วก็ขอบ แล้วก็อยากจะบอกว่า
ิ
<tsk> ขอบคุณพี่ พี่จูน แล้วก็เอนจอยมาก ๆ ที่แบบว่ายังอยู่ตรงนี้มาจนถึงวันนี้
จ้ะ
ที่แบบว่าได้รู้จัก แล้วก็แบบ เออ ได้ ได้ ได้ตกหลุมรักไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ <chuckles> เขินอะแล้วก็ขอบคุณพี่ชีด้วยนะคะ
อือหือ
ที่แบบว่าเห็นอะไรใน
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ใน สอง คนนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอยากแบบ <tsk> ชื่นชมสไตลิสต์เรื่องนี้มากเลย หนูรู้ รู้สึกว่าแบบ เออ ชุดสวยมากอะค่ะ แบบกี่ลุก กี่ลุกก็สวยหมดเลย ชุดนอน ยิ่งชุดนอนสวยมาก
โอ้ย
เฉลยได้ไหมพี่ชีเป็นคนทำเอง
โอ้ยขอบคุณค่ะ
<chuckles>
<giggles>
พี่ชีเลือกเองทุกชุดเลย
<chuckles>
เก่งมาก คือรู้สึกว่าแบบชุด
ใช
ชุดเรื่องนี้คือแบบสวยมากอะ
่
ดูกี่ทีก็แบบ <tsk> อุ๊ย เพลินมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นแรงบันดาลใจคือพี่ชีอยากใส่เอง
อืม
เออ พี่ชีใส่หนูว่าก็
<chuckles>
โอเค
สวยเลิศ
เอ้ย <chuckles>
เออ
เออ
จริงๆแล้ว
งั้นเดี๋ยว
เอาสิเอา
ว่าคือ
Final E
สิ
จริงๆชุดคุณลินน่ะก็คือพี่ชีเขาก็อยู่บ้านเขาก็ใส่เล่น <chuckles> ชุดนอน
<chuckles> แล้วก็ส้นสูง
<chuckles>
<chuckles>
ใส่ชุดนอนเดียวกันเลยเวอร์ขอบคุณนะคะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยวไว้
ขอบคุณที่บอกว่าติดตามซีรีส์เรื่องนี้
ค่ะ เดี๋ยวงั้นไว้เจอกัน Final อี พี นะคะ จะกดบัตรให้ได้
อุ้ยขอบคุณ
ได้เลยค่
เย้
ค่ะมาเจ
ะ
ได้เลย
อกันน
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณนะค
ะ
ค่ะรัก
ะ
ะ
นะ
Good night ค่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ค่ะ โอ๊ย อีกเรื่องหนึ่งอยากได้เสียงหัวเราะพี่จูนเป็นเสียงปลุกมากเลยค่ะ ชอบ
<chuckles>
ฝากไว้ <chuckles>
เอ้ย <laughs>
<laughs> Good night ค่ะ
<laughs>
โอเค จบ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เอา
บ๊ายบาย
เอาทำไมหัวกันล่ะ
ขำค้างเลย <chuckles> หน้าพี่จูลอยมาเลย
<chuckles> <chuckles> เฮ้ยเอจอยหยุดดิ <chuckles>
<giggles> อ่า คนต่อไปได้เลยครับ
คิดถึงอ่ะ มา
เมื่อกี้เธอบอกคิดถึงกันปะ
ใช่
<chuckles> ใช่
อ๋อในนั้น ในคำว่าคิดถึงมีฉันไหม
กะจะเนียนๆไง
ในคำคิดถึงนั้นมีฉันไหม?
<chuckles>
มีก็มีจามีจา
โอเค นึกว่าคิดถึงแค่เอนจอยเนาะ
ไม่ พี่จูนบอกว่าคิดถึงอา
โอเคโอเคแต่คิดถึงเอนจอยมากกว่า
อ้าว <chuckles>
เออเอออืมอ่ะอืม
จบ
<chuckles>
<laughs>
รอคุณแอร์แป๊บหนึ่งนะคะ คุณแอร์กำลังเชื่อมต่ออยู่แป๊บหนึ่งนะคะ เธอมีคนหนึ่งแบบว่าตั้งชื่อว่าขนตาแม่เหล็กของพี่จูนด้วยอะ เอ็นดูมาก
ฮะ
นี่ไง
ถามจริง
ใช่
จริง
<chuckles>
อยู่ไหนวะจะไม่เห็นอ่ะ
เอ๊ะ
จริง
ใช่เหรอ
ฮัล
จะ
สวัสดี
โหลได้ยินไหมค
เลิศนะ
ค่ะคุณแอ
ะ
ร์ ได้ยิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
คุณแอ
คุณแอ
ค่ะ
ร์
ร์
มีอะไรอยากคุยกับพวกเราไหมคะ?
ก็คือพี่แอร์ที่ขึ้นไปถ่ายรูปกับ Enjoy วันนั้น
ชอบไหมคะวันนี้? อ๋อ
ชอบแต่ว่ายังดูไม่จบเลยยังไม่ถึงบ้าน
จำได้ที่
โอ๊ย
อ๋อ
คนที่เขินที่สุดก็คือผมเอง
คุณแอร์อยากคุยอะไร
เออเลิศ <laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหา Enjoy แต่ว่าอยากเจอจูนด้วยยังไม่เคยเจอจูนเลย
มา Final อีพี เจอคู่แน่นอน
ไปไปแน่นอนไปแน่นอนค่ะ
ไอตัวนี้มันตัว secret ค่ะ
<laughs>
ใครใครสิใครตัว secret
พี่จูน
<laughs> ฉันละสิฉันละสิ
คือวันที่แบบมีนิยมยีนก็ไม่อยู่ด้วยก็เลยแบบเสียดายนิดนึงยังไม่เคยเจอเลย
เดี๋ยว ได้เล
อ๋อ
ย มาเจอกัน Final อีพีนะ
แต่ว่าเดี๋ยวไปรอเจอ
คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่เร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอน
ได้ค่ะ
งาน Final อี
โอเคโอเค
พีมีธีมด้วยนะ
<chuckles>
ได้เอาตีมชุดนอนเลยเปล่าคะ
เอ๊ย
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอประกาศชื่องานเรารู้เลยว่าธีมเป็นธีมอะไร
<laughs>
<chuckles>
โอเคค่ะโอเคเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะทุกคนอย่าลืมติด แฮชแท็ก enjoyjune ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
รักพี่แอ
ขอบคุณนะค
ร์
ขอบคุณค่ะ
อะ รักพี่แอร์
ะ
พี่แอ
อะ <chuckles>
ขอบคุณครับ
ร์
พี่แอร์สวัสดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
กุดไนท์ค่
จุ๊บ
สวัสดีครับสวั
ะ
ๆ
สดีครับคุณใจทุกคนครับ
Love you ครับ
ครับ ขออีกสักสองคนเนาะ
เย้
มา
ได้จ้า
พี่ชี พี่ชีอยู่ห้องตัด
มันเลยจ้า
ตัดตัด ตัด อี พี ไหนอะ สิบเหรอคะ?
ใช่ครับ
โอ้โฮ เป็นไงอะ อยากดูแล้วอะ <chuckles>
มาหาดิ
ว้าว <chuckles>
<laughs>
มาเลย มาเลย คนขอมาเยอะมาก
ตอนนี้
โอ๊ย ดีใจอะ
มีใครอยู่ในห้องเราบ้าง
นะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ
ได้ยินค่ะ
ได้ยินชัดแจ๋วเลยค่ะ
ค่ะ คือชอบทุกซีนเอ้ยชอบทุก อี พี แล้วก็ดูมาใช่ไหมคะแต่ว่าซีนนี้ อี พี นี้ที่ชอบที่สุดก็คือเป็นซีนที่ประทับใจมากเป็นซีนที่เอ่อพี่เอนจอยถูกแกล้งอะค่ะแล้วก็พี่จูนไปช่วยอะคือปกติอะเห็นภาพพี่เอนจอยเป็น feel แบบหมาเด็กบ็อกแบ็กแต่ว่าพอเป็นซีนนี้ก็เห็นอีกบทบาทแล้วพี่เอนจอยทำได้ดีนะคะแล้วก็หนูหนูร้องตามเลยอะ
โอ้
อุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ใช่จริงแต่จริงขอเสริมนิดนึงว่าแบบ enjoy เล่นเล่นซีนนี้แบบ เล่นดีมาก คือตอนที่น้องร้องอะแล้วจึงกอดแล้วปลอบอยู่อะ
พี่จูนจะร้องตาม
คือก็อยากจะร้องไปด้วยอะเออแต่ว่ามันแบบมันไม่ได้เดี๋ยวมันจะหลุด character แต่คือเอนจอยร้องไห้แบบอยากร้องตามมาก
จริงเพราะว่า
คือเราเกือบหลุด character อะเกือบไปร้องตามเอนจอย
เห็นน้ำตาพี่จูนคลอเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่า Enjoy ซีนนี้คือ
ซีนนั้น
อ๋อมันแบบ
เล่นทั้งตัวเลยแบบว่า
ใช่ใช
เล่นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแบบหมายถึงว่าตอนนั้นที่เรากำกับกันเนาะก็เหมือนเป็น
่
feel remind กันว่าแบบเออ Enjoy กลัวอะไรอะไรอย่างงี้เนาะแล้วพอแบบว่าสามสอง and action คือ
อืม
Enjoy เล่นได้ดีมากๆ
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ
จริง ๆ ค่ะ เล่นดีจริง ๆ แบบ คือ คือรี รีดูหลายรอบด้วย แล้วก็แบบรู้สึกว่าประทับใจจริง ๆ นะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะหนูจะร้องไห้แล้วเนี่ยอย่า
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ชมหนูเยอะ
หนูร้องไปแล้ว
หนูเขิน
<chuckles>
<chuckles> ขอบคุณนะคะ
เก่งมาก ๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เจอกัน Final อี พี นะ
ครับผม
ใช
พี่ๆใน
่
ค่ะ
นี้ทุกคนมีใครมา Final อี พี ไหมคะกดหัวใจให้หน่อยใครมาบ้างนะในนี้
เขายังไม่เปิดขายบัตรเนาะ
เอา หรอแล้วเราจะหมายถึงว่าจะมีใครมาหาไหมก็เลยให้กดหัวใจให้ดูหน่อย <chuckles>
ราคาบัตรน่ารักขนาดนี้ทุกคนจะต้องชื่นชอบเพราะว่า
เห็นหัวใจจูนป่ะ
นี่ไงหนูเห็นของพี่ๆทุกคนแล้วเนี่ย
เห็นครับ มาคนต่อไป
คนต่อไปมาเลยจ้า
อุ๊ยรูปดิดน่ารักมากสวัสดีค่ะคุณอีเจ
ว้า
อีเจเหมือนก็ชื่อหนูนี่อีเจ
ว สวัสดีค่ะ
กับหัวใจแล้วก็เป็นจูนแน่นอนเลย
สวัสดีค่ะ
เออส
ได้ยินไหมคะ
สวัสดีค่ะได้ยินครับ
รูปดิเท
มีอะไรอยากคุยกับพวกเรา
ฮัล
มาก
สามคนไหม
มากค่ะ
โหล
คะ
ชอบพี่เอนจอยกับพี่จูนมากเลยค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ฟินมากค่ะดูเรื่องนี้
<chuckles>
โอ้ยดีใจอ่ะ
สำสำหรับสำหรับเอ่อสำหรับ อี พี นี้มีซีนไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมคะ
อ่ะที่แบบ ที่ชอบเลยนะที่แบบที่ดูมาแล้วแบบ
จ้ะ
อ่า เป็นเป็นซีนที่อยู่แบบบนเตียงค่ะ
โอ้
อ่า
ซีนบนเตียงที่หนูตีก้นพี่จูนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ฟินมาก
น่ารัก
น่ารักไหมคะ
สุดๆเลยค่ะ
น่ารักครับ
โอเค เขาชมกันเองแล้ว
ค่ะ
<laughs>
ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มาคุยกันใหม่นะคะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ Good night นะคะ
รูปดิสอย่างเท่อะ Good night ค่ะ
โอ
<chuckles>
โอเค งั้นก็วันนี้จะประมาณนี้เนาะ อยากให้น้องๆสองคนฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้พี่ๆปั่นเทรนกันดูกันให้มีความสุขหน่อย
ได้จ้า
ใครเริ่มก่อนดี
หนูก็ อุ๊ย ใครกรี๊ดอะ
เปล่าจ้าเปล่าจ้า
<laughs> ชี
ไม่ใช่จ้า
อ๋อ นึกว่า
อ๋อ
ก็จริง ๆ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ ๆ มากเลยค่ะ พอเห็นว่าติด Trend อันดับ สอง เงี้ย คือจะบอกว่าหนูกรี๊ดแตกมาก หนูดีใจมาก แล้วหนูก็แบบ
จริง
แบบตอนแรกอะ
จริง
ตอนแรกพี่ชีส่งมาให้ ใช่เปล่า อยู่อันดับ สาม แล้ว พี่จูนขิงต่อ เปล่าจ้ะ อันดับ สอง แล้ว หนูก็แบบ เฮ้ย <chuckles> หนูแบบดี แบบดีใจมาก
เออ
ๆ ขอบคุณพี่ ๆ ทุกคนนะคะที่ช่วยพวกหนูปั่น Trend นะคะ ล่าสุดเหมือนเห็นมีเพจใน X ใช่ไหมคะ ที่ ที่ ที่เป็น EnjoyJune ที่เป็นรูปแก้วไวน์อะ ที่หนูเห็นน่ะ ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้วันนี้พี่ ๆ มีความสุขนะคะ พวกหนูมาเติมพลังแล้วก็ heal ใจให้พวกพี่ ๆ แล้ว
อ่า พี่จูนล่ะ
ค่ะสำหรับจูนก็อยากขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งแต่ trailer ออกมาจนถึงตอนนี้ดำเนินมาถึงแบบ อี พี ที่หกแล้วอะทุกคนคือทั้งช่วยกันแชร์ช่วยกันปั่นกระแสช่วยกันปั่นเทรนด์นู่นนี่นั่นทำให้ทุกอย่างมันแบบมันอย่างวันนี้ขึ้นมาถึงเทรนด์อันดับสองอะคือจูนจะบ้าคือจูนแบบจูนกรี๊ดเลยอะคือเห็นแล้วแหละพี่ชีอะส่งมาในกลุ่มว่าแบบเนี่ยพวกเธอเราแบบขึ้นอันดับสามแล้วนะจูนก็แบบอืมไม่ใช่จ้าอันดับสองแล้วพี่ชีแล้วแบบตัวเองพิมพ์ไปนะจุดนั้นก็คือแบบกรี๊ดออกมาด้วยคือขอบคุณทุกคนมากๆค่ะที่ที่ที่ช่วยกันแล้วก็เอ่อขอบคุณพี่ชีกับ Enjoy นะคะที่อยู่ข้างกันแบบนี้ทุกๆวันมาเสมอมาเรื่อยๆค่ะก็ฝันดีนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วก็เจอกันแบบตัวเป็นๆ Final อี พี นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
แต่ยังไม่ได้ให้ไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นขอเป็นตัวแทนก็คือว่าจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนสำหรับการปั่นเทรนแบบว่าขอบคุณที่มอบความรักให้กับพวกเราทุกคน
จ้า
มอบความรักให้กับตัวซีรีส์รินไม่มีวันรักมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้วันหนึ่งพวกเราทุกคนมีโอกาสก็อยากให้พี่ๆทุกคนแบบ อย่าลืมนอนกันด้วยนะ อย่าลืมพักผ่อนกันด้วยนะคะ ก็วันนี้
ใช่
ให้น้องๆส่งเข้าฝันดีดีกว่า
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ อี พี หก ก็ Good night แล้วก็ฝันดี อย่าลืมฝันถึงพวกหนูทุกๆวันนะคะ <laughs> Good night ค่ะพี่ๆ
ใช่ฝันดีนะคะ Good night นะคะทุกคน แล้วก็ตื่นมาวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่สดใส พยายามนอนกันให้เต็มอิ่มนะคะ เพราะว่าจุนเห็นบางคนในกลุ่มเนี่ย คือเขาตื่นมาตั้งแต่หกเจ็ดโมงแบบตื่นเช้ามาก
เขาตื่นมาดูพี่จูนไง
ก็อยากให้พักผ่อนเยอะๆ
<chuckles> พี่จูนจะตื่นเช้า
<laughs> คือเลิศเกิน ตื่นมาก็เอาเลย
<chuckles>
แบบมาเลยพิมพ์มาในกลุ่มแล้วจุนก็เข้าไปอ่านไวมาก
เลิศเลยล่ะ
เริ่มเลย โอเคค่ะ ก็สำหรับคืนนี้ Good night ค่ะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะพี่ๆ
ใช
พักผ่อนนะคะ แล้วก็จริงๆด้อมของเรายังไม่มีชื่อนะคะ
่
ยังไม่มีชื่อนะคะทุกคน อย่าเพิ่งหลงทิศหลงทางนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็จะลาไปที่ว่าเสียงหัวเราะของพี่จูนนะคะ
<chuckles>
คิดว่าหลายๆ
ห้าสี่สาม
โอเค อย่าง Yellow
<laughs> สีเหลือง
<chuckles>
<laughs> มีด อีโต้
เอ้ยพี่จูน
<laughs> เอา
โอเคค่ะฝันดีค่ะทุกคน
อะไร
ขอบคุณสำหรับวันนี้นะ
<chuckles>
ฝันดีค่ะทุกค
คะ
Good night ค่ะ บ๊ายบ
น
บ๊ายบายค
าย
บ๊ายบายค่ะ
่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ ในวันนี้ Good night ฮะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ